วันนี้เดินทางมาไกลครับ กินกับโก พาทุกคนมากินร้านยินดีโภชนา ก่อนถึงนะครับ ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสาม เขาบอกว่าเป็นรสชาติจีนแท้ๆนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่สองแล้ว ทำกันอยู่ประมาณ สิบ คนพี่น้อง แต่ตอนนี้เหลือ สี่ คนแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงตามมากินนะครับ
ร้านยินดีโภชนาเปิดมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปี ปัจจุบันรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ ข้อมูลในตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยคุณพ่อเขามีลูกถึง สิบ คนด้วยกันโอ้คุณพ่อเขานะครับ จริง ๆ แล้วโลสำเภามาแล้วตัวเองก็มาอยู่ที่ราชบุรี เอาตัวทำไร่อ้อยแล้วด้วยลูกที่เยอะมากครับเลยต้องหาอาชีพเสริมตะเวนไปกินร้านต่างๆ จนได้มาเปิดร้านที่นี่ ก็อย่างที่บอกไปครับณปัจจุบันนี้สืบทอดมารุ่นที่สองแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็หลงเหลืออยู่สี่พี่น้องที่ช่วยกันขายพอมาเปิดเมนูครับก็เป็นง่ายๆกระดาษพับเมนูนี้ก็บอกว่าทำมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ นอกจากจะเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังรับจัดโต๊ะจีนด้วยแต่ทำได้ สี่ห้า โต๊ะ ว่ากันด้วยเมนูแรกดีกว่าที่ผมสั่งวันนี้คือปลาเก๋าชุบแป้งทอดในราคา สองร้อย บาท ทางร้านจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มพริกหวานที่คล้ายๆมีกลิ่นบ๊วยอะครับ ทอดมากรอบๆร้อนๆเหมือนจะกรอบนอกนุ่มในก็ถือว่าทานเพลินๆดีครับ แนะนำให้กินกับน้ำจิ้มนะฮะอารมณ์มันจะคล้ายๆน้ำจิ้มไก่อะครับ เมนูต่อมาเขาเรียกว่าสุกี้แห้งรวมในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมนูนี้ทางร้านก็จะบอกอยู่เสมอว่าใครมาแล้วก็ต้องสั่งแทบทุกโต๊ะ เมื่อก่อนทางร้านก็จะทำขายเป็นหม้อไฟนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คงทำไม่ทันนะครับ จากเท่าที่ผมกินแล้วนะครับ มันจะคล้ายๆสุกี้โบราณ เมนูต่อมาเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับถ้วยนี้ ทางร้านการันตีว่าเป็นกระเพาะปลาแท้ๆนะครับที่นำตรงมาจากทางใต้ และเขาจะใส่มาพร้อมกับตัวกันเชียงปูแบบนี้เลย จากเท่าที่ผมทานแล้วนะครับ รสชาติก็ถือว่าดีครับกินได้ แนะนำอาจจะต้องมีการใส่ตัวน้ำส้มกับจิ๊กโฉ่วเล็กน้อยครับเพื่ออรรถรสในการกิน เมนูต่อมาคือเนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับในราคา สองร้อย บาท ทางร้านเขาจะผัดมาพร้อมกับตัวเห็ดสดนะฮะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านสำหรับผมเท่าที่ลองทานดูแล้วครับ ไม่ต้องทานน้ำจิ้มเลย สามารถทานเปล่าๆก็ได้นะฮะจานนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวเนื้อเขาหมักมาดีนุ่มมากๆ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อาหารจีนภัตตาคารแบบสูตรโบราณร้านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเรื่องของราคาและวัตถุดิบก็ถือมาให้มาคุ้มค่ากันเลยทีเดียว และแอบได้ข้อมูลจากทางร้านมานะครับ ในช่วงเทศกาลกินเจ ทางร้านเขาก็ทำอาหารเจไว้ขายด้วยโดยทางร้านเขาจะแยกครัวมาทุกท่านสบายใจกันได้นะฮะเข้าใจแล้วครับเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเกิดว่าปล่อยให้พลาดหลุดมือไม่ทำทั้งสองอย่างก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาอุดหนุนร้านยินดีโภชนานะครับที่เขามีกันสี่พี่น้อง ร้านก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งครับและปิดเป็นเวลาสองทุ่มในส่วนของที่จอดรถท่านสามารถจอดได้ก่อนถึงร้านนะครับข้างร้านหมอฟันไปลองทานกันดูนะครับเจ้าของร้านน่ารักมากวันนี้กินกับโกไปก่อน